ครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเจ้า All New นะครับ เป็นตัวเดียวตอนเดียวนะครับ ก็เพิ่งเข้ามาเป็นรถจดทะเบียนปี สองพันสิบสี่ นะครับ ปี สองพันสิบสี่ ก็รถมือเดียวเล่มพร้อมนะครับ รอบรถเนี่ยเป็นรถที่น่าใช้งานมากนะครับ สภาพรถค่อนข้างดีนะครับ ก็รถไม่เคยทำสีเลยนะครับผมพาดูรอบรถครับ สภาพรอบรถก็ พวกนี้เป็นสีร่อนนี่เป็นของโครเมียมเฉยๆนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวรถนะครับ เป็นอุปกรณ์ประดับยนต์นะครับ ตัวรอบรถนี่บางๆครับ นี่ครับบางๆเลย บางๆส่วนภายในภายในนะครับ สภาพถือว่าดีมากนะครับ ตัวนี้ เป็นรถใช้มือเดียวจะค่อนข้างไม่โทรมนะครับ ไม่ได้ใช้วิ่งงานหนักอ่ารถเขาเคยใช้คอกแค่คอกระดับหัวเก๋งนะครับ ไม่ได้บรรทุกหนักนะครับ ภายในเบาะยังสภาพดีนะครับ เป็นเบาะหนังโรงงานนะครับ ก็ให้สภาพมาคอนโซลคอนโซลไม่ลอกไม่ร่อนนะครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับ ใช้งานได้นะครับ เป็นไฟฟ้าคู่นะครับ คู่หน้า นะครับ ใช้งานได้หมดนะครับ นะครับ ก็ ภายในก็ไม่มีการเจาะติดเครื่องเสียงนะครับ สภาพก็ค่อนข้างโอเคอยู่ไม่ลงไม่แรงอยู่ครบนะครับ หลังคาก็สะอาดสะอ้านอยู่นะครับ อ่าเรามาดูเรื่องความเดิมนะครับ ว่ารถมีชนหนักจมน้ำไหมนะครับ มีชนหนักมีคว่ำไหมครับ ดูดูเม็ดอาร์คครับเม็ดอาร์คก็ค่อนค่อนข้างชัดดีนะครับ อ่าไม่เคยทำสีนะครับคันนี้ไม่เคยทำสีสักชิ้นเลย นะครับ รถเครื่องเนี่ย เครื่องดีเกียร์ดีครับ ผมขับมาสักพักแล้วนะครับ เดี๋ยว อ่าเรามาดูเรื่องสภาพรถก่อน เดี๋ยวผมพาลองขับอีกทีนึงนะครับ นะครับ นี่ก็ นะครับดูรอบรถบางๆยางมีทั้งสี่เส้นนะครับ ยางหน้ายางหลังเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับนี่ครับ ปี สองพันสิบเก้า นี่ครับ เป็นยาง อ่า เอ็กซ์ ซี ดี ทู นะครับของ อ่ามิชลินนะครับจะทรงเชสซีสวยนะครับ ดูสภาพถือว่าโอเคนะครับ เคยเสริมแหนบนะครับ แต่ไม่ได้บรรทุกหนักมาก จะมีริ้วรอยบ้างนะครับ มีรอยลักยิ้มบ้างนะครับ แต่ยังไม่เคยทำสีนะครับ ก็เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆนี่ครับชัดๆแม็กไลเนอร์สวยอยู่ครับ เพราะว่ารถ ใช้งานแค่ มือเดียวนะครับวิ่งไม่เยอะ ไปนี่มาดูรอบรถฝั่งนี้ครับ นี่ก็บางเหมือนกันยังไม่เคยทำยางก็ เหมือนกันครับเป็นคู่หลังของ เอ็กซ์ ซี ดี นะ ก็เป็น ยางยี่ห้อดีนะครับสำหรับรถบรรทุก ฝั่งนี้ก็สวยครับ เป็นไฟฟ้า เม็ดองเม็ดอาร์ค นี่ครับ สวยๆเลยนะครับนี่ครับเม็ดอาร์ค อยู่ครบนะครับ ไม่มีรอยสาดสีนะครับ มีแต่ฝุ่น ลูกค้าไม่คงไม่มีใครมาดึงดูนะครับ นอกจากพ่อค้าที่จะซื้อรถนะครับ ก็ต้องดูละเอียดนะครับ ให้อยากให้ลูกค้าได้รถที่ดีนะครับ ไม่ใช่รถน้ำท่วมไม่จมน้ำนะครับ นะครับ ลอง ยางก็ ยังปีสิบเก้านะครับยางยังเหลือใช้งานได้อีกนานนะครับเพราะว่าลูกค้านี่ ถือว่าใช้ของคุณภาพดีอยู่ครับใช้มิชลินทั้งสี่เส้นเลยนะครับ ภาษีนี่ก็ หกสี่เลยครับ หกสี่มิถุนายนนะครับค่อยต่อนะครับภาษีเต็ม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดู ห้องเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่ามาดูเครื่องยนต์กันครับ อันนี้คือผมเพิ่งไปซื้อมาเมื่อกี้นะครับแค่ไม่กี่สามสิบนาทีนะครับเพิ่งไปดูรถแล้วก็โอเคสภาพโอเคได้ผมก็ซื้อมานะครับแล้วก็ภายในภายในยังไม่ได้ล้างเลยนะครับสภาพก็ดูเลยครับเดิมๆกันความร้อนสวยมากนะครับ นี่ครับไม่ตรงน็อตไม่ขยับนะครับไม่มีขันนะครับน็อตแก้มไม่ขยับนะครับ ถ้าไม่ขยับไม่มีรอยขันก็แสดงว่ารถคันนี้ก็ยังไม่มีการเคยแกะทำสีนะครับ นี่ครับ เดิมๆเม็ดอาร์คชัดๆนะครับ หม้อน้ำเดิมโรงงานนะครับสติกเกอร์ของ อีซูซุนะครับเพจไม่เคยแกะนะครับหมุดแท้นะครับ หมุดแท้เพจไม่ยับนะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยเคาะ นะครับน็อตไม่ขยับนะครับ โอเคครับเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็นเป็นปี อ่าสองพันสิบสี่นะครับเป็นเครื่องสองพันห้านะครับเป็น All New นะครับ แล้วก็รถคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับเล่มพร้อม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ครับเครื่องยนต์ก็สตาร์ทติดง่ายนะครับเป็นเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับเป็น สองจุดห้า ครับตัวนี้ยังไม่เป็นอ่า ดิจิตอลนะครับ ครับ ดู ก็จะมีไอบ้างเป็นเล็กน้อยนะครับเป็นธรรมดาของ อีซูซุนะครับ ออนิวทุกตัวต้องมีบ้างนะครับแต่รถยังแห้งเครื่องยังแน่นอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่าเรื่องระบบระบายความร้อนนะครับอันนี้ผมขี่มาสัก เกือบสิบกว่ากิโลแล้วนะครับ ก็จะลองเปิดดูว่าระดับน้ำ อ่าเป็นยังไงบ้าง ระบายความร้อนปกติไหมมีฝาโก่งไหมนะครับ อ่านี่ครับ เปิดได้นะครับจริงๆถ้ารถมีความร้อนถ้ารถมีปัญหาเราเปิดไม่สามารถเปิดฝาหม้อน้ำได้นะครับน้ำจะนิ่งๆนะครับ น้ำไหลเวียนปกตินะครับ โอเคนะครับ โอเคครับเบื้องต้นก็จะประมาณนี้เหลือเราไป เทสเรื่องช่วงล่างนะครับช่วงล่างแล้วก็ เทสระบบเกียร์อัตราเร่งเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมไปลองพาไปขับอีกทีนึงครับขอบคุณครับ โอเคครับเราก็มาดูภายในกันนะครับก็ เครื่องลงช่วงเล่นเน็ตใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็พวก แอร์นี้ใช้งานได้หมดนะครับ ปรับน้ำยาพัดลมใช้งานได้นะครับ นะครับ ขอบภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ไฟฟงไฟฟ้ามีนะสภาพค่อนข้างดีนะครับหลังคา นะครับ ก็นี่ครับเล่มพร้อม เล่มชุดโอนพร้อมครับ ก็ใครซื้อไปก็เอาไปโอนได้เลยนะครับ โอนเป็นชื่อตัวเองได้เลยนะครับ ก็ตัวนี้เป็นห้าเกียร์อยู่นะครับ เป็นเครื่อง สองจุดห้า นะครับ ความเร็ว นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราทดลองขับกันครับ ดูช่วงล่างนะนะครับ ช่วงล่างอัตราเร่งนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ได้ power นะครับ ได้ power กระจกไฟฟงไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ โอเคอยู่นะครับ ช่วงล่างดีอยู่นะครับ ผมก็ ขี่มาหลายกิโลแล้วนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นเสริมแหนบลงเล่มให้แล้วนะครับ ก็จะสบายหน่อยนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้เสริมแหนบ ต่างๆ โหลดต่างๆ ทุกอย่างเนี่ยมัน ยากยากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ไม่ได้ไปขอวิศวกรรมทีเดียวเสร็จเลยนะครับ ก็ คันนี้ทำให้แล้วนะครับ แล้วแล้วแต่เราจะไปใส่หลังคาหรือว่าใส่คอกนะครับ ถ้าใส่คอกก็จบเลยเพราะว่า อ่าเคยลงคอกอยู่แล้วนะครับ ยังไม่ยกเลิกนะครับ เกียร์ดีนะครับ เกียร์โอเค แน่น แน่นดีครับ นะครับ เกียร์ดีมาก อัตราเร่งดีครับ ทำความเร็วได้ไวมากนะครับ ตัว All New นะครับ อัตราเร่งค่อนข้างดีแรงม้าก็เยอะอยู่นะครับ นะครับ ถือว่าโอเคเลยครับ อัตราเร่งได้นะครับ สำหรับท่านใดที่มองหา ตอนเดียวไว้ใช้นะครับสำหรับสาวกนะครับ Isuzu นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ คันนี้ คันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ อัตราเร่งก็ดีนะครับ เกียร์ดี อัตราเร่งดีนะ ผสมภาษีไม่ขาดนะครับ ชุดโอนเล่มพร้อมนะครับ ก็เอาไปโอนได้เลยนะครับ นะครับ ก็รถจะเยอะมาก เยอะหน่อยนะครับ วิ่งดีครับคันนี้ท่านใดได้ไปใช้ถือว่าคุ้มนะครับ นะครับ ก็ พร้อมพร้อมใช้งานเลยครับ เล่มพร้อมเอาไปโอนได้เลยนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ลองโทรมาที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับ สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้านะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ ผมก็ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับ นะครับก็ สนใจก็มาลองขับได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ นะครับ ก็ รถคันนี้ราคาอ่าลืมบอกไปนะครับราคาคันนี้ ถ้าเป็นเงินสดนะครับ อ่าก็ขอตั้งไว้ที่ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทต่อรองได้นะครับผมนะครับคุยกันได้ก็โอนให้พร้อมนะครับ หรือว่า หากจัดไฟแนนซ์นะครับคันนี้ขอ ขอตั้งอยู่ที่สามสิบเอ็ดนะครับเพราะว่ามันต้องจ่ายค่าประกันชั้นหนึ่งนะครับ ประกันชั้นหนึ่งเขาเพราะเขาน่าจะบังคับทำประกันชั้นหนึ่ง ถ้าเขาไม่บังคับก็เดี๋ยวลดให้นะครับ ก็มีค่าจัดค่าโอนหลายๆอย่างนะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายให้นะครับ โอเคครับเบื้องต้นจะประมาณนี้นะครับ สนใจก็มาดูรถได้นะครับ ราคาสด สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้สำหรับคันนี้เพราะว่ารถมันค่อนข้างใหม่นะครับปีสูงนะครับ ก็ จัดได้เลยนะครับจัดได้เต็มนะครับถ้ามีเครดิตดีนะครับ อ่าส่วนธุรกิจส่วนตัวก็ต้องเช็คอีกทีนึงนะครับเพราะว่า บางธนาคารมันมันจะไม่ให้ยอดเต็มเท่ากับ พนักงานนะครับ พนักงานบริษัทอะไรประมาณนี้นะครับก็จะดีหน่อย นะครับ ท่านใดสนใจก็มาดูรถได้ครับที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ ไอ ดี ไลน์ ผม อ่าถ้าขึ้นว่า อุ้ยขอนแก่นรถบ้านนะนะใช่ครับผม อ่าอีกอันนึงเคยเห็นลูกค้าทักท้วงมาว่ามันขึ้นว่า อ่าอะไรแมนแมนอะไรนี่แหละครับประมาณนี้อันนี้อันนั้นไม่ใช่นะครับ บางทีมันอาจจะคล้ายๆกัน แล้วมันค้นหาผิดพลาดไปนะครับ ก็สนใจก็โทรมาได้ครับรถคันนี้ปีสองพันสิบสี่นะครับสองพันสิบสี่แท้เล่มพร้อมนะครับชุดโอนพร้อม นะครับ ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ